สวัสดีครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ซิมมารูงูนนะครับ ของ PPKS นะครับ จากอินโดนีเซียนะครับ ให้ผลผลิตต่อไร่ต่อปีอยู่ที่ 8.7 ตันนะครับ
Wow, mantap nih guys.
ส่วนทางใบนะครับอยู่ที่ 5.47 นะครับ แล้วก็ส่วนลำต้นเนี่ยในการเจริญเติบโตนะครับอยู่ที่ 75-80 เซนนะครับ ต่อปีนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันอยู่ที่ 26.5% นะครับ ส่วนน้ำหนักของทลายนะครับอยู่ที่ 13-19 กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ ให้ผลผลิตที่สูงนะครับซิมมารูงูนนะครับ เป็นสายพันธุ์ PPKS นะครับของอินโดนีเซียนะครับ ท่านใดที่สนใจจะปลูกนะครับ ทางเรามี จัดจำหน่ายเม็ดพันธุ์นะครับ